ครับแล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็ส่วนนี้ก็มีนะครับ
อยากมานอนตีปลาชะโดเลย
นี่ครับ ใคร มาตีปลาก็ได้นะครับนู่นนะมันจะ ส่วนนี้จะเป็นแอ่งน้ำซะเยอะนะครับ ก็เลยลานไม่ค่อยมีก็ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ
เออเราไปฝั่ง ข้างหลังกันดีกว่า
อยู่อีกฝั่งฝั่งนี้ไม่ค่อยมีนะครับ ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีนะครับ เดี๋ยวเบียร์
บรรยากาศ
เนี่ยเบียร์จอดก่อนก็ได้แป๊บหนึ่งเนี่ยฝั่งนี้ไม่ค่อยมีครับเราต้องไปเดี๋ยวเราจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะฝั่งอีกฝั่งข้างหน้านะครับนี่ที่กล้องจับอยู่นะครับ
นู่น
ครับสระน้ำผมมามากางเต็นท์ได้สบายเลยครับเพื่อนๆดูครับดูพื้นที่ไว้นะครับนี่นี่
สวยมากเลย
มากางเต็นท์เนี่ยผมจะโอกาสหน้านะผมจะมาวิ่งว่าวกับน้องเบียร์อยู่ที่นี่นะครับ มานอนกางเต็นท์อยู่นี่เลย รับบรรยากาศชิวๆนะครับ ดูแล้วสวยงามนะครับ
นู่นมีป่าสวยโล่งเลย
ครับสวยงามเลยครับ บรรยากาศสดชื่นนะครับ มันไม่ได้เอาเสื้อแขนยาวมาด้วยนะครับดำลูกเคยเจ๊กหมดเลย โอ้สวยงามสวยงามครับ นี่ผมเพิ่งมาเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับ ผมมาสามครั้งก็จะเป็นอีกเส้นทางหนึ่งด้านด้านหลังนู้นนะครับ ด้านหลังฝั่งนี้นะครับที่ผมเคยมา อันนี้อยู่คนละฝั่งกันนะครับ ทางเข้าคนละฝั่งเลยนะครับ